ตัวจะอยู่ที่ไหนแต่พระนางของเรื่องบุษบาลุยไฟไม่เคยพลาดดูผลงานของตัวเองซักตอนนะคะ บอกเลยนะคะดูทั้งหน้าจอหรือว่าถ้าพลาดเนี่ยก็พึ่งออนไลน์ได้ หรือว่าตอนไหนงานชุลมุนเก็บไว้ดูย้อนหลังได้อีกในแอปวิภาค่ะ แถมโทนี่รากแก่นและเชอปรางยังแชร์ตลอดนะคะ เรียกคอมเมนต์หลากหลายจากแฟนๆทั้งที่บอกว่าสนุกค่ะ ละครน้ำดี
สงวน
แสดงเข้ากับบทมาก โดยเฉพาะไอดอลสาวนะคะ
สงวน
ตั้งแต่ปลอมตัวเป็นชายหนุ่มหน้าหวาน
นวล ขน
ก็รับฉายารัตนโกสินทร์ cute boy ไปเลยค่ะ
งาม มีของแถมเจ้าค่ะไม่คิดอ่าน
หลังจากที่คุณพุ่มเนี่ยลงทุนแปลงโฉมลำจวน จนน่ารักได้ใจนะคะสาวน้อยใหญ่ทั่วทั้งพระนครก็หลงค่ะ
ฉันไม่เป็นไรดอก อย่ามาจับต้อง
แต่นอกจอก็หวีดไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าปกติบุคลิกเชอปรางเนี่ยเธอสายลุยเท่ๆ
ที่สอน ศาสนานะครับ
สมชื่อพี่เชออยู่แล้ว
หมอประหลัดเล
ซึ่งเจ้าตัวก็ดูไปขำไปค่ะ
คุณรู้จักท่านด้วยหรือ
เพราะว่าฟัง feedback จากผู้ชมตลอด ทั้งพระนางก็บอกว่า feedback ทำเอาปลื้มนะคะ
ไม่
ที่ทุ่มเทไปคือหายเหนื่อยค่ะ
ผู้ใดก็ทราบ
สุดยอดเลยก็ ผมก็จะมีได้ยินจากหนึ่งก็คือจากเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในแวดวงของการเป็นนักแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยก็พี่ได้ดูด้วยนะบุษบาลุยไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนพี่ก็ชอบมากเขาโพสต์ใน Facebook ในอะไรอย่างงี้กันเราก็ตามไปอ่านส่วนมากเขาจะพูดถึงเรื่องราวนะครับพูดถึงเรื่อง การแต่งตัวบ้างพูดถึงเรื่องการว่ากลอนการอะไรต่างๆในสิ่งต่างๆที่พี่แอนคนเขียนบทนี้เขาพยายามนำเสนอในเรื่องนี้ได้อย่างกลมกล่อมมากอะไรเงี้ยทำให้ คนที่เขาแบบ ได้ดูเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า อินไปกับเรื่องราวแล้วก็เวลาคอมเมนต์เขาจะคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องราวจริงๆ
ก็เหมือนจะเห็นนะคะมีแฟนๆบางส่วนนะคะจดบันทึกแบบเป็นหน้ากระดาษเลยทีเดียวนะคะว่ามีเกิดอะไรขึ้นมีอะไรที่น่าสนใจมีเกร็ดความรู้ตรงไหนที่สอดแทรกเข้ามาอยู่ในละครเรื่องนี้บ้างรวมถึงมีไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยก็ดีใจมากๆนะคะที่มีหลายๆคนสนใจแล้วก็อยากศึกษาต่อเพิ่มเติมจาก สิ่งที่ได้เห็นในละครไปค่ะ
ความสนใจของผู้ชมละคร ThaiPBS ไม่ได้อยู่แค่ในออนไลน์นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะจัดกิจกรรมล่องเรือเล่าเรื่องบุษบาลุยไฟ มีผู้สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะมากค่ะ ความเก๋ก็คือคัดเลือกจากสักกวานะคะ ที่แต่งแล้วเข้าตากรรมการมากที่สุด ก็ออกมาเป็นผู้โชคดีทั้ง 30 คนค่ะ
สักวาบุษบางามเฉิดฉาย จิตมุ่งหมายมาดมั่นมิหวั่นไหว อุปสรรคขวากหนามก้าวข้ามไป แม้นลุยไฟใจคำแหงแรงอัคคี ดวงใจคือดวงไฟส่องสว่าง ทุกก้าวย่างยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรี ส่งประกายไม่รอแสงสุรี ยึดความดีมุ่งมั่นฝ่าฟันเอ่ย
สักวาบุษบาขอลุยไฟ มีหัวใจมุ่งมั่นเป็นหนักหนา สู้ทุกสิ่งไม่แพ้โชคชะตา แม้เกิดมาเป็นหญิงแกร่งยิ่งชาย ด้วยอดทนเพื่อก้าวตามความฝัน พยายามให้ถึงซึ่งจุดหมาย เป็นตัวอย่างที่ดีไม่เสื่อมคลาย เจอเรื่องร้ายแก้ไขได้ใจแกร่งเอย
เขา
บุษบาลุยไฟค่ะละครซีรีส์ทาง
รับใช้อันใด
ThaiPBS มีทั้งหมด 25 ตอนด้วยกันนะคะออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเวลา 20:15 น.
ฉันไม่มีคุณมีโทษอันใดจักบันดาลให้นายคุณดอก แลค่าจ้างค่าออนอันใด
ยังไงติดตามกันได้เลยนะคะ
ก็ไม่มี
และอย่าพลาดการพูดคุยสดๆกับนางเอกของเรื่องค่ะ
กรุณารับกระผมไว้ใช้
จะมาไทยบันเทิงนะคะวันพฤหัสบดีที่
เสมือนดั่งเป็นบ่าวคนหนึ่งเถิดขอรับ
10 สิงหาคมที่จะถึงนี้ รับรองสนุกแน่นอนค่ะมีเล่าทั้งหมดนะคะ
เหตุใดจักมาเป็นบ่าว
เบื้องหลังเบื้องหน้าเวลา
พอเถิด
10 นาฬิกานะคะทางไทย PBS ค่ะวันพฤหัสนะคะ
ฉันรับนายคุณเป็นเสมือนเพื่อนเกลอก็แล้วกัน
เพื่อนเกลอ